อิสลาม อิสลามไม่ใช่ประชาธิปไตย มีมุสลิมหลายคนนะครับว่าเวลาได้ยินคำนี้จะรู้สึกเดือดดาลและต้องเอามาพิสูจน์ตัวเองว่าอิสลามเป็นประชาธิปไตยอย่างไร ผมเข้าใจนะว่าทำไมเขาต้องพยายามบอกว่าตัวเองเป็นประชาธิปไตย เพราะเราถูกกล่อมเกลาตั้งแต่เรียนว่าประชาธิปไตยคือแนวทางที่ดีที่สุดในทางการเมือง และถูกกล่อมเกลาว่าศาสนาคือพื้นที่ระหว่างมนุษย์กับพระเจ้าเท่านั้น ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องอื่นๆคำว่า religion มันถูกผลิตมาในช่วงศตวรรษที่ สิบแปด เพื่อที่จะแยกศาสนาออกจากการเมืองของฝ่าย secular เพราะฝ่าย secular ต้องการพยายามช่วงชิงอำนาจทางการเมืองจากฝ่ายศาสนา ดังนั้นเนี่ยคำว่า religion ถูกจึงถูกผลิตขึ้นมา ดังนั้นเนี่ยเมื่อเรามองย้อนกลับไปในภาษาสันสกฤตครับคำว่าธรรมะเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าความเคร่งครัดส่วนตัวเท่านั้นนะครับแต่หมายถึงสถาบันทางสังคมนะครับสถาบันทางการเมือง และหลักการเรื่องของสิทธิและความยุติธรรมต่างๆ หรือแม้แต่นักบวชชาวยิวนะครับหรือว่ารับไบเนี่ยก็ให้คำอธิบายว่า faith เนี่ยไม่สามารถจำกัดความด้วยคำใดคำหนึ่งได้ faith ที่แปลว่าความศรัทธานะไม่สามารถจำกัดความด้วยกับคำว่า religion หรืออะไรก็แล้วแต่ ดังนั้นเนี่ยความศรัทธาตรงนี้เนี่ยมันกว้างมาก เหมือนกับอิสลามครับมีคำภาษาอาหรับที่เรียกว่าดีน หรือว่าศาสนานั่นแหละ แต่มันมีนิยาม มีการใช้มีฟังก์ชันที่มันกว้างกว่านั้น นั่นก็คือดีนในที่นี้คือ the way of life นี่คือความแปลของมันนะนี่คือนิยามมันคือแนวทางในการใช้ชีวิตตั้งแต่เกิดไปจนถึงหลุมฝังศพ ดังนั้นมันจะมีตั้งแต่ปรัชญาทางการเมือง ปรัชญาทางชีวิต จริยธรรม สถาบันทางการทหาร การคบคนเป็นมิตร การตัดสินว่าใครต้องเป็นศัตรูและต้องออกห่าง รวมไปถึงสิทธิมนุษยชน ซึ่งเป็นสิทธิมนุษยชนในแบบเอกเทศของตัวเอง อาจจะไปค้านกับสิทธิมนุษยชนในแบบของ ยู เอ็น ในแบบเสรีนิยมก็ว่าไป ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ต้องมาพิสูจน์ในภายหลังว่าแบบไหนคือดีกว่ากัน แบบไหนคือถูกต้อง ดังนั้นอิสลามไม่ใช่เผด็จการ แต่อิสลามก็ไม่ใช่ประชาธิปไตย จงภูมิใจนะครับเวลาเขาบอกว่าอิสลามไม่ใช่ประชาธิปไตย เพราะมันทำให้เราตระหนักได้ว่าอิสลามคือชุดความคิดแบบเอกเทศ เป็นชุดความคิดหลักที่ไม่ต้องไปพิงกับชุดความคิดทางการเมือง หรือปรัชญาทางการเมืองแบบใด เพราะเรามีปรัชญาเป็นของตัวเอง อิสลามไม่ใช่เรื่องระหว่างมนุษย์กับพระเจ้าโดยส่วนตัว แต่อิสลามเป็นภาวะวิสัยไม่ใช่อัตวิสัย เป็นสิ่งที่จะต้องมาควบคุมและชี้นำสังคม ให้สังคมเนี่ยดำเนินตามทางอย่างถูกต้องโดยฐานของสัจธรรมโดยธรรมนูญของพระเจ้านะครับฝากให้พี่น้องมุสลิมเนี่ยพยายามทบทวนนะครับว่าเราไม่จำเป็นต้องไปพิงกับประชาธิปไตยแม้ว่าอาจจะมีบางอย่างเหมือนกัน เพราะว่าประชาธิปไตยเอง หรือว่าฝ่ายคอมมิวนิสต์เองก็ไม่เคยมาพิงหาอิสลาม ไม่เคยมาอ้างว่าเขาเป็นประชาธิปไตยอิสลาม หรือว่าคอมมิวนิสต์อิสลาม ดังนั้นมุสลิมก็จงมั่นใจแล้วจงภูมิใจว่าชุดความเชื่อของเราเป็นชุดความเชื่อที่ดีที่สุด และเป็นธรรมนูญที่เราต้องใช้เป็นหลักในการดำเนินชีวิต โดยไม่ต้องไปอ้างไม่ต้องไปพิงกับแนวความคิดอื่นๆใดนะครับผมก็ฝากไว้ประมาณเท่านี้ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์